วันนี้ค่ะและคนเนี่ยหลักว่าได้มีการติดตามเรื่องของเหตุคืบหน้าระเบิดที่พักคนงานนะคะที่ก่อสร้างเจ้าแม่กวนอิมในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเนี่ยตอนแรก1ลูกเนี่ยพอทำไปทำมา
เทพาใช่ไหม
ยาวไป4หน่วย
อืม
นั่นแหละก็เลยทำให้ เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ3คนนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจะมาบอกถึงความคืบหน้าของเรื่องนี้นะคะว่าเป็นมันผือบ้างแต่ว่าก่อนอื่นมาติดตามความคืบหน้าเหตุระเบิดที่พักคนงานสร้างเจ้าแม่กวนอิมที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลากันก่อนค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็คือมีระเบิดเพิ่มอีก2ลูกก็รวมเป็น4หน่วยนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดสงขลาก็ได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อจะเร่งคลี่คลายสถานการณ์ค่ะ
ค่ะ
จากกรณีเกิดเหตุระเบิดที่พักคนงานก่อสร้างเจ้าแม่กวนอิมในพื้นที่หมู่1บ้านปากบางสะกอมตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาและว่าในช่วงหัวรุ่งนะคะตี 60 นาทีก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย3รายถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วโดยทั้ง3รายอาการปลอดภัยค่ะหลังจากนั้นช่วงเวลา 10:40 น.ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่1เนี่ยได้รับแจ้งเหตุระเบิดลูกที่3ค่ะบริเวณทางเข้าปลายหาดสะกอมระยะห่างจากถนนสายเซ3เนี่ยประมาณ500เมตรความเสียหายตอนนี้อยู่ระหว่างการประเมินนะคะแล้วก็หลังจากนั้นลาวค่ะช่วง 10:40 น.ก็ได้รับแจ้งเหตุระเบิดลูกที่4ค่ะบริเวณ3แยกต้นม่วงห่างจากลูกที่3เนี่ยประมาณ100เมตรค่ะอยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้ง3ฝ่ายก็ได้ผนึกกำลังตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เหตุระเบิดที่พักคนงานก่อสร้างเจ้าแม่กวนอิมเพื่อจะติดตามแล้วก็เร่งคลี่คลายสถานการณ์โดยมีพลตำรวจตรีชาวดิตเลียงสุพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์พร้อมด้วยนายเอกชัยแก้วรัตนะนายอำเภอเทพาแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยรวมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ในอำเภอเทพาได้เปิดเผยค่ะว่าเบื้องต้นเนี่ยสามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้3คนแล้วก็ได้อพยพคนงานว่า30คนแล้วก็ครูนักเรียนที่กำลังเข้าค่ายลูกเสืออยู่ภายในรีสอร์ทจำนวน150คนซึ่งตั้งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุราว1โลนะออกจากพื้นที่แล้วก็ยังปลอดภัยแล้วค่ะส่วนสาเหตุเนี่ยยังไม่สามารถชี้ได้แน่ชัดว่าเป็นระเบิดชนิดไหนขณะที่ปมเหตุเนี่ยอาจจะเป็นได้ทั้งเรื่องของความมั่นคงหรือความขัดแย้งภายในอันนี้เนี่ยก็ต้องรอการสอบสวนอีกคนหนึ่งพันพือมารื้อค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงค่ะก็ได้ฝากแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะบริเวณโดยรอบในพื้นที่เกิดเหตุค่ะว่าขอให้โยภายในบ้านไปก่อนแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนค่ะช่วยกันตรวจสอบบริเวณรอบบ้านของตนเองหากมีวัตถุปลอมแปลงเนี่ยนะก็คือสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจภายในพื้นที่ทันทีค่ะลองฟังเสียงท่านนายอำเภอแหละค่ะ
มีเหตุระเบิดขึ้น2ครั้ง นะครับก็เหตุเกิดที่แคมป์คนงานที่สร้างเจ้าแม่กวนอิมอยู่นะครับซึ่งเป็นของบริษัท สตีล กับบริษัท TPI นะครับที่ทราบมานะจากการสอบสวนสอบถามทางคนงานก็บอกว่า มันมีเหตุขึ้นลูกแรกก่อนนะครับจะเป็นถังออกซิเจนนะครับแล้วก็ไปเกิดที่เหตุที่รถยนต์นะครับอันนี้ก็คือลูกที่1กับลูกที่2นะครับทาง ทางเจ้าที่ตำรวจทหารแล้วก็ทางฝ่ายปกครองก็ต้อง นั่งคุยประชุมกันบอกต้องทำพื้นที่ให้ปลอดภัยก่อนกับเส้นทางให้ปลอดภัยนะครับในส่วนนี้ซึ่งเป็นส่วนสำคัญประมาณสัก 10 โมงครึ่งก็ลูกที่3ก็เกิดขึ้น 10 โมง 40 35 ถึง 40 ก็เกิดลูกที่4เกิดขึ้นนะครับซึ่งท่านผู้ว่านะครับท่านก็ฝากมานะครับบอกว่าต้องทำพื้นที่ให้ปลอดภัยเส้นทางให้ปลอดภัยทำให้เจ้าที่ที่เข้าไปดำเนินการให้ปลอดภัยก่อนพร้อมทั้งดูแลพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยนะครับนี่เป็นส่วนสำคัญนะครับ